กล้องสองตาสำหรับการดูดาวเนี่ยเขามีคำแนะนำจากเว็บไซต์ Sky and Telescope ยังไง เรามาฟังคำวิเคราะห์จากเว็บไซต์นี้กันนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ของผมเนาะครับ
สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของบทความที่น่าสนใจจาก Sky and Telescope นะ ถึงแม้จะเป็นบทความเก่าตั้งแต่ สองพันสิบห้า แต่ว่าบทความนี้เขียนคำแนะนำในการเลือกกล้องสองตาได้ดีมากๆเลย กล้องสองตาเป็นทางเลือกหนึ่งในการเริ่มดูดาวง่ายๆนะครับ ซึ่งกล้องสองตาเนี่ยมันจะมีลักษณะตรงนี้เนาะที่เขียนตรงข้างๆกล้อง อย่างกล้องโทรทัศน์ไอ้กล้องสองตาตัวนี้นะครับ สิบคูณห้าสิบ field แปด degrees นะ อันนี้ก็คือหมายความว่าเป็นกล้องสองตากำลังขยาย สิบ เท่านะครับ ขนาดหน้ากล้อง ห้าสิบ มิลลิเมตรครับ สิบคูณห้าสิบ field แปด degrees ก็คือหมายความว่าเอ่อมุมหน้ากล้องเนี่ยเอ่อมุมมุมความกว้างเนี่ยของเชิงมุมเนี่ยคือประมาณ แปด องศาบนท้องฟ้า แปด องศากว้างประมาณไหนเนาะ ก็ราวๆกว้างกว่าเข็มขัดนายพรานนิดนึงอะครับอ่ะประมาณนี้ อันนี้เนี่ยที่เขียนว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรทับ หนึ่งพัน เมตร แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอากล้องนี้ส่องไปอะไรสักอย่างที่ห่างออกไป หนึ่งพัน เมตร หรือกิโลเมตรเนี่ย จะเห็นความกว้างประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอข้อมูลตรงนี้ข้างๆกล้องกล้องสองตา ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เอ่อ อันที่หนึ่งก็คือ เอ่อ คำแนะนำก็คือ understanding your first pair ซึ่งเราได้อธิบายแล้วเนาะ ก็คือ เอ่อ กำลังขยาย เอ่อ หรือ power คูณ aperture หรือว่าขนาดหน้ากล้องนะครับ ซึ่ง เอ่อ มันก็จะขายส่วนใหญ่ก็จะมี เจ็ดคูณสามสิบห้า นะฮะ แปดคูณสี่สิบ แล้วก็ สิบคูณห้าสิบ นี้เป็นต้น เอ่อ ทุกคนอาจจะคิดว่าการซื้อกล้องสองตาขนาดใหญ่ก็จะทำให้เห็นดาวได้ชัดขึ้น แต่ว่าการใช้กล้องสองตาที่มีขนาดใหญ่มากขึ้น แล้วเราไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง เราใช้มือถือเนี่ย เอ่อ ภาพที่เห็นมันจะสั่นมากๆเลยเวลาเรามองดวงจันทร์หรือมองอะไรไกลๆนะ เอ่อ มือเราจะต้องนิ่งนิดนึงนะในการใช้กล้องโทรทัศน์ กล้องสองตาอะไรที่เราถือด้วยมือนะครับ บางที เจ็ดคูณ เจ็ดคูณห้าสิบ เจ็ดคูณสามสิบห้า อาจจะดีกว่าในแง่ของความสั่น แต่ว่าแน่นอนขนาดมันก็จะใหญ่เล็กไม่เท่ากันเนาะ อ่ะ แล้วแต่ที่ชอบละกัน ส่วนตัวที่ เอ่อ เราเคยใช้อยู่เนี่ยก็คือประมาณ แปด แปดคูณสี่สิบ เนี่ยก็จัดว่าใช้ได้อยู่นะครับ อ่ะ ข้อ ข้อสอง What can I see เราจะสามารถเห็นอะไรได้บ้าง เอ่อ เอาเป็นว่าอย่าไปคาดหวังว่าเราจะเห็นกล้องสองตาเนี่ย โอ้โห จะเห็นเนบิวลาแบบ เอ่อ เจ็ดสีสวยงามม่วงครามน้ำเงินอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะ ภาพนั้นเป็นภาพที่ถ่ายจากกล้องโทรทัศน์นอกโลก หรือว่าเอากล้องโทรทัศน์บนโลกถ่ายเป็นชั่วโมงนะ ถึงจะเห็นขนาดนั้น ซึ่งในเว็บไซต์นี้เขามีแนะนำ Binocular Highlights ก็คือเป็นเอ่อไกด์สำหรับ เก้าสิบเก้า Celestial Delights ก็คือเป็นวัตถุท้องฟ้า เก้าสิบเก้า ดูเอ่อ เก้าสิบเก้า วัตถุเนาะไม่ว่าจะเป็นกาแล็กซี่กระจุกดาวอะไรต่างๆเนาะอืม ซึ่งอ่าลองยกตัวอย่างละกันอย่างเช่น ในช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือว่าฤดูร้อนของประเทศไทยเนี่ยเขาก็แนะนำให้ดู ไมซาอัลคอซึ่งก็เป็นดาวบริเวณเอ่อหางของหมีใหญ่นะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงหรือว่าช่วงต้นฤดูหนาวของประเทศไทยก็แนะนำ Andromeda Galaxy นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ย ก็อย่าลืมดูกระจุกดาวลูกไก่ กระจุกดาวเปิดหน้าวัวหรือ Pleiades Hyades แล้วก็ Great Orion Nebula เนาะก็คือมีดาบนายพรานนั่นเอง Nebula นายพรานนะอืม อันนี้เป็นวัตถุท้องฟ้าคร่าวๆที่สามารถดูได้นะครับ อันนี้ก็มาข้อสองแล้ว เอ่อ ให้คิดไว้ก่อนนะว่า การดูดาวเคราะห์เนี่ย ดาวเคราะห์อาจจะไม่สามารถมองเห็นเป็นวงแหวนได้จากกล้องสองตานะ อันนี้ต้องทราบไว้ก่อน การมองดาวเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวพฤหัสบดีเนี่ย อ่า เราจะไม่สามารถมองเห็นรายละเอียดเท่าไหร่เห็นไปแค่จุดสว่างที่ใหญ่ขึ้นนิดนึงเท่านั้นเองนะ แต่ว่าสำหรับดาวบริวารของดาวพฤหัสบดี เช่นพวกแกนิมีดคาลิสโตที่อยู่ห่างๆมากๆเนี่ย บางจังหวะก็แอบเห็นเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ค่อนข้างสังเกตได้ยากนะก็ไม่ได้แนะนำ ข้อ สาม buying binoculars for astronomy ก็คือกล้องโทรเอ่อกล้องโทรทัศน์กล้องสองตาอะไรพวกนี้เนาะ มันก็จะมีกล้องสองตาชนิดที่มันใช้สำหรับการดูดาวโดยเฉพาะนะฮะ ซึ่ง อันที่หนึ่งก็คือต้องมีขนาดหน้ากล้องค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็ high optical quality ซึ่งก็คือมันจะต้องเลือกเลนส์ที่ค่อนข้างดีนิดนึงเนาะอาจจะต้องลองไปเลือกดูอีกทีนะครับ ข้อ สี่ binocular style ปกติมันจะมี binocular สองแบบเนาะ อันนี้แบบที่หนึ่งเขาเรียกว่าแบบ Porro prism แบบข้างล่างเขาเรียกแบบ roof prism นะ แบบ Porro prism เนี่ย มันก็จะเป็น prism ข้างในภายในอย่างนี้ แล้วก็ เอ่อ มันเป็นอันที่ทำได้ ซื้อได้ไม่ยากนะ แล้วก็ไม่แพง แต่ว่าน้ำหนักอาจจะเยอะกว่า roof prism ซึ่งขนาดกระทัดรัดกว่านะครับ ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับ เออไม่ได้แตกต่างกันมากสำหรับ binocular style นะ เออก็สำหรับ Porro หรือ roof เนี่ย ก็แล้วแต่ชอบเลยอะจริงๆ ส่วนตัวเราก็ใช้เป็น Porro เนาะแต่ว่า roof ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ roof เนี่ยกระจกมันจะ prism มันจะค่อนข้างเอ่อซับซ้อนกว่านะฮะ ข้อ ห้า Giant Binoculars ในกรณีที่ท่านใช้กล้อง เอ่อสองตาแล้วก็ใช้ขาตั้งกล้องร่วมด้วยแบบอย่างคุณฝรั่งคนนี้เนาะเขามีขาตั้งกล้องแล้วเขาก็ใช้อุปกรณ์ตามดาวในการดูกล้องสองตาเนาะซึ่งอันเนี้ยกล้องสองตาอาจจะใหญ่ กว่า สิบคูณห้าสิบ ก็ได้เนาะอันนี้เขาเอากล้องสองตาเนี่ยมาต่อขาตั้งกล้องซึ่งนี้ต้องทำส่วนใหญ่ไม่ได้มีขา ขาตั้งกล้องสำหรับกล้องสองตาขายนะอาจจะต้องทำตัว ไอ้ขาตั้งกล้องเนี่ยเฉพาะนิดนึงนะครับ อ่าใครชอบก็ลองศึกษาดูแล้วกันนะสำหรับข้อ ห้า ข้อ หก image stabilized binocular อันนี้ก็จะเป็นกล้องสองตาชนิดพิเศษที่เออเขาบอกว่ามันจะช่วยกันเรื่องการสั่นได้ด้วยเนาะซึ่งอันนี้ก็คือเออส่วนตัวยังไม่เคยเห็นรุ่นนี้มาขายในประเทศไทยเนาะใครเห็นก็ลองบอกด้วยกัน แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะทำให้เราดูดาวได้ดียิ่งขึ้นอีกนะครับก็ลองดูเป็นข้อมูลแล้วกันใครอยากสั่งเข้ามาก็ลองพิจารณานะครับ ข้อ เจ็ด What kind of magnification is best ก็คือว่ากำลังขยายขนาดไหนถึงจะดีเนาะเมื่อกี้เรามีข้อมูลกันไปแล้วเรื่องอย่างเช่นเอ่อสิบคูณห้าสิบ สิบ คือกำลังขยาย ห้าสิบ คือขนาดหน้ากล้อง ห้าสิบมิลลิเมตร ซึ่งมันจะมีไอข้อมูลหนึ่งเขาเรียกว่า exit pupils นะครับ exit pupil คือตรงนี้ คือกล้องสองตาจะมีลักษณะเป็นวงกลมตรงนี้เห็นบางวงกลมขาวๆในกล้อง ซึ่งเป็นภาพที่เราเห็นนี่เขาเรียกว่า exit pupil ซึ่งเป็นบริเวณที่จะทำให้เรามองเห็นได้นะครับ exit pupil เนี่ยมันก็มีความสำคัญอยู่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า exit pupil เนี่ยเอ่อไอไอรูตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่กับกล้องแต่ละตัวเนาะบางตัว exit pupil ก็จะใหญ่หรือว่าเล็กแล้วแต่กล้อง แล้วก็มันจะมีผลกับการมองดูด้วย ถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่อ exit pupil เนี่ยมันไม่สอดคล้องกับลูกตาเราเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เอ่อมันมองเห็นดาวได้ไม่ได้ชัดเจนมาก อันนี้เนาะ อันนี้เขาก็บอกว่ามันก็ขึ้นกับสายตาของคนดูด้วยเนาะ ก็คือถ้าเกิดใครอายุมากกว่า สามสิบ ปีเนี่ย เอ่อ exit pupil เนี่ย ก็อาจจะส่งผลไม่เยอะ เพราะว่ามันจะส่งผลเยอะกับคนที่อายุน้อยที่มาดูเนาะ ถ้าเกิดสมมติว่าผมยกตัวอย่าง สมมุติว่ารูม่านตาเราเนี่ย เอ่อ ขยายในเวลามืดที่สุดเนี่ยได้ เจ็ดมิลลิเมตร แต่ว่า exit pupil เนี่ย มันได้แค่ ห้ามิลลิเมตรไงสำหรับ สิบคูณห้าสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันใช้ศักยภาพของรูม่านตาเราได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะครับ เสริมอีกนิดนึงนะครับ ก็คือคำว่า exit pupil exit pupil เนี่ยก็คือเอา ห้าสิบ เนี่ยหาร สิบ เนาะ ก็คือเอาขนาดหน้ากล้อง ห้าสิบมิลลิเมตรนะหารด้วยความยาวเอ่อกำลังขยายหรือว่าเท่าเนาะ ก็จะได้ ห้ามิลลิเมตรเนาะ exit pupil คือ ห้ามิลลิเมตรคือหมายว่าไอ้ทรงลำแสงสีขาวๆที่ออกมาตรงนี้ก็คือจะเป็น ห้ามิลลิเมตร ทีนี้รูม่านตาของเราเนี่ยประมาณ เจ็ดมิลลิเมตร ถ้าเกิดในคนที่ไม่สูงอายุมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่า exit pupil มันเล็กมากๆ เช่น สมมติแค่ สองมิลลิเมตรเนี่ย แม้ว่ารูม่านตาเราขยาย ห้ามิลลิเมตร แต่ละแสงเราก็รับได้แค่ช่องแค่ สองมิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ โอเค อีกคำศัพท์หนึ่งที่อยากจะให้รู้จักก็คือจากการซื้อกล้องสองตาคือ eye relief เนาะ eye relief ก็คือจะเป็นระยะที่เหมาะสมในการดู เอ่อภาพที่เห็นชัดที่สุดเนาะคือหมายความว่าถ้าเกิดเราเอาลูกตาเราเนี่ยไปชิดกับเลนส์พอดีมันก็คงดูไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันต้องห่างมาระยะนิดนึง ซึ่งส่วนใหญ่ eye relief ที่ดีก็จะประมาณราวๆเซนหนึ่งเนาะจากเวลาเราดูดูกล้องสองตาจริงๆเนาะอ่าเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมดู eye relief กับ X เอ่อแต่อย่างไรก็ตามสำหรับเอ่อผู้ที่มีอายุแล้ว รูม่านตาเราก็ไม่ได้ขยายในที่มืดได้ถึง เจ็ดมิลลิเมตรหรอกครับอ่าก็เป็นว่าอาจจะไม่ได้ซีเรียสมากนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ อ่าโอเค เมื่อกี้มาแล้วข้อ image stabilize what kind of magnification ต่อไปก็คือ testing binocular for stargazing ข้อ แปด นะครับ เอ่อ ก็คือมันก็ต้องมีการ test กล้อง ซึ่งอันนี้เขาแนะนำว่าให้ลองมองบริเวณกล้องเอ่อตัวเลนส์ด้านหน้าเนาะดูว่ามันมีแสงสะท้อนเป็นยังไงเนาะดู coating เขาเรียก optical coating ก็คือบริเวณที่เป็นแถบสีเขียว ที่เคลือบอยู่บริเวณของเลนส์ตรงนี้เนาะ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเอ่อไอตัวแสงที่มันสะท้อนออกมาเนี่ย แล้วมันไม่ค่อยกระเจิงแสงออกมาเงาเงาออกมาเยอะเนี่ยแปลว่ามันค่อนข้างดีนะข้อ เก้า เอ่อ test your binoculars in the store ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านได้มีโอกาสไม่ได้สั่งซื้อออนไลน์เนาะไปซื้อที่ร้านเนาะก็อาจจะต้องลองส่องกล้องสองตาดูเนาะว่าลักษณะเลนส์มันเป็นยังไงเนาะมันจะมีคำศัพท์ที่เขาพูดถึง quality ของ coating ที่อยู่ตรงเลนส์หรือเราเรียกว่า coat multi coat fully multi coat เนาะซึ่งอันนี้มันก็ อันนี้ในบทความนี้เขาเขียนว่ามันก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่แล้วแต่มันเป็นแค่คำโฆษณาส่วนหนึ่งด้วยเนาะอันนี้ในบทความนี้เขาเขียนไว้อย่างนี้เนาะซึ่งเอ่อถามว่าเราจะใช้ coat แบบไหนเนาะอันนี้มันก็จะส่วนตัวจากประสบการณ์เนี่ย coat ที่สามารถใช้ดูดาวได้ดีอาจจะต้องแนะนำเป็น coat ที่มันเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีน้ำตาลอะไรอย่างนี้เนาะถ้าเป็น coat สีแดงเนี่ยอันนี้ Ruby Coat นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจากการดูกล้องกล้องสองตาสำหรับการดูดาวนะ coat สีแดงสีเขียวจะไม่ได้ดีเท่า coat สีน้ำเงินกับ coat สีสีน้ำตาลเทาอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าสีแดงมันจะกระเจิงแสงเยอะกว่านะอันนี้เอ่อถ้าเกิดมีท่านใดที่เป็นผู้รู้ด้านทัศนศาสตร์ แล้วก็กล้องโทรทัศน์กล้องสองตาเนี่ยอาจจะมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเอาล่ะ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คืออาจจะต้องลองใช้กล้องสองตา test กับแว่นเราสำหรับเอ่อคนดูที่ใช้แว่นตัวเองใส่แว่นอยู่เนาะเพราะว่ามุมมองในการใส่แว่นกับถอดแว่นก็ไม่เท่ากันนะครับเอาล่ะข้อสุดท้ายที่สุดก็คือ ก็ลองใช้มันเลยครับข้อสิบแล้วก็การเก็บรักษาก็แนะนำว่าควรจะเก็บอยู่ในที่ที่มันไม่ได้ชื้นมากเกินไปเนาะควรจะมีตัวกันชื้นอยู่ในกล่องของเราด้วยเนาะราคาเนี่ยก็แล้วแต่เนาะมีตั้งแต่ สามพัน ห้าพัน ไปจนถึงมากกว่านี้ก็แล้วแต่นะสำหรับสำหรับเอ่อประเทศไทยเนาะเอาล่ะอีกอันหนึ่งข้อแนะนำก็คือตรงนี้นะบริเวณเลนส์ตรงนี้เออเนื่องจากตาสองตาของเราเนี่ยสองข้างมันก็สว่างไม่เท่ามันก็สั้นยาวไม่เท่ากันเนาะ ส่วนใหญ่เลนส์บริเวณใกล้ตาเราเนี่ยฝั่งหนึ่งมักจะหมุนได้เนาะเพื่อปรับสายตาได้ เช่นสมมุติว่าผมสายตาสั้นข้างซ้าย สามร้อย แต่ว่าข้างขวาเนี่ยสั้นแค่ร้อยเดียวเนี่ย ตรงนี้จะเป็นการปรับที่จะทำให้เรามองดูดาวแล้วไม่สับสนเวียนหัวเนาะ แล้วก็การปรับกล้องเนี่ย ส่วนใหญ่กล้องตรงนี้มันจะสามารถแบบปรับให้มันพอดีกับลูกตาเราได้ ไม่ให้กว้างหรือแคบเกินไปเนาะ สามารถบิดบิดได้ด้วยความเอ่อเบาๆมือนิดนึงเนาะ โอเค อ่าข้อสิบเอ็ด เขาบอกว่า test your binocular under the stars เมื่อกี้ข้อสิบบอกชวนให้ไปดูแล้วใช่ไหมข้อสิบเอ็ดบอกว่าให้ไปดูดาวกันจริงๆเลย เมื่อกี้อ่ะชวนไปดูแล้วก็ไปดูดาวกันจริงๆดีกว่า ว่าแต่เราอาจจะลอง test กับการดูหลอดไฟหรือว่าแสงสว่างที่อยู่ไกลๆ ภาพป้ายโฆษณาที่อยู่ไกลๆก่อนก็ได้เพื่อเป็นการ test เนาะ ปรับโฟกัสให้ดีชัดเจนก่อน แล้วก็ค่อยไปลองดูดาวนะ ไม่งั้นจะงงเลย หรือถ้าเกิดท่านออกไปดูดาวในที่ที่มืดๆแล้ว อาจจะแนะนำให้ลอง test กับดวงจันทร์ก่อน หรือว่าดาวฤกษ์ดาวเคราะห์สว่างนะ ก็จะเป็นการปรับโฟกัสให้ดีให้ลักษณะดาวมันดูดวงเล็กที่สุด ส่วนต้องการใส่แว่นหรือถอดแว่นแล้วแต่ที่ชอบเลย อ่ะนะครับ เอาละเมื่อกี้ข้อสิบ ข้อสิบละ ลองข้อสิบเอ็ด ข้อสิบสอง keep it simple เนาะก็คือเมื่อกี้เอ่อก็อย่าไปคิดอะไรมาก เราก็ลองฝึกดูดาวนั่นแหละครับ มันก็มันจะมีจุด center focus อันนี้เขาแนะนำว่าให้ลองใช้ center focus ในการปรับนะ ก็คือปรับโฟกัสบริเวณตรงกลางของกล้อง แล้วก็ค่อยไปปรับอีกทีหนึ่งจากไอ้ตรงข้างๆเลนเลนตาที่เราบอกว่าปรับข้างซ้ายข้างขวาเนาะ เอาล่ะข้อสิบสามก็คือ keep it steady อันนี้เขาก็มีคนประยุกต์ไม่ใช้ขาตั้งกล้องแบบไฮโซเนาะ อันนี้เขาเอาขาคล้ายๆกับไม้เท้าเนาะแล้วมาตัดต่อคู่กับไอ้เจ้ากล้องโทรทัศน์นะก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เอาล่ะ สุดท้ายดีกว่าเรามาสรุปเอ่อ six six foolproof ways to steadily hold binocular for astronomy เอ่อเขาเป็นจุดพลาดเนาะสำหรับเอ่อผู้ใช้กล้องสองตาสำหรับนักการดูดาวทางดาราศาสตร์ อันที่หนึ่งก็คือ use low power อันนี้เขาก็บอกว่าอ่าให้ใช้กล้องอันดับเอ่อเขาเรียกว่ากำลังขยายเนี่ยแค่เจ็ดเท่าเนาะหรือสิบเท่าเนี่ยก็คือแล้วแต่ คือถ้าเกิดสิบเท่าเนี่ยอาจจะมือสั่นมองไม่เห็นนะ ข้อสอง if you are standing lean against something ไปยืนพิงอะไรสักอย่างแล้วค่อยดูดาว ดีกว่ายืนเฉยๆนะ อันนี้ดีกว่า หรือถ้าดีไปกว่านั้นหาเสื่อมาปูแล้วก็นอนกับพื้นนี่ดีมากเลย ข้อสาม if you are sitting try using a lawn chair หาเก้าอี้มานอนแซบๆ แล้วก็ดูดาวเนี่ยนี่ฟินมาก ข้อสี่ อันนี้เขาบอกว่ามีคนเสนอว่าให้ใช้มือไอบริเวณมือขวาเนี่ยจับบริเวณกระบอกด้านซ้าย แล้วก็มือซ้ายจับกระบอกด้านขวาเนาะแล้วก็อาจจะลงลงไปนอนแล้วก็ แล้วก็ส่องดูดาว อันนี้เออท่านี้ไม่เคยทำเนาะค่อนข้างประหลาดดี ลองทำแล้วกันถ้าเกิดทุก ๆ ท่านคิดว่ามันโอเคนะ ลองลองฝึกดูก็ได้ครับ เอ่อแต่ส่วนตัวไม่เคยทำนะ ข้อ ห้า บอกว่าเอ่อ steady view ก็คืออาจจะต้องหาเรื่องของ binocular mount ก็คือขาตั้งกล้องสำ tripod สำหรับกล้องสองตาเนาะอันนี้อาจจะอาจจะไม่ได้มีทำขายนะในประเทศไทยส่วนใหญ่โดยทางพาณิชย์เนาะก็อาจจะต้องดัดแปลงใช้ใช้ตัวขาตั้งกล้องถ่ายรูปนะ แล้วก็มาใส่ตัวเหล็กที่มันไว้ยึดกับกล้องสองตานี้แล้วแต่ทุกๆท่านนะ ข้อ หก ก็คือ ดี ไอ วาย Binocular Mount Projects ก็ลองทำดูแล้วกันเนาะ อันนี้เขามีแนะนำเว็บไซต์ของเอ่อ Alan MacRobert Handmade Shoulder Mount เนาะ อันนี้ก็เป็น Shoulder Mount หรือว่าจะลองทำเองดูก็ได้นะ อันนี้ก็ลองฟังเป็นแนวทางแล้วกันเนาะสำหรับเว็บไซต์ Sky Telescope นะ เพื่อที่ทุกๆท่านจะได้ฝึกการดูกล้องโทรทรรศน์ กล้องสองตาอะไรกันได้อย่างดีขึ้นนะ ซึ่งอันนี้เราจะเน้นที่กล้องสองตานะครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ